ต้องเสด็จเร็วจังมา
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี FC หมอลำไก่น้อยครับเดี๋ยวพามากินลาบด้วยนี่พี่น้องนี่ลาบ
ใช่เฮ็ดให้มันอยากออก
ร้านพี่สาวผมพี่น้อง อื้อหือ
มันอยากออกแล้วนะ
บรรยากาศดีครับพี่น้อง
ใช่ฝั่งไหนใช่แต่ฝั่งนอกหลายมันบ่งาม
เออใจเย็นๆนะเขาจะเฮ็ดเองนะ
<laughs>
ตอนนี้อยู่ในที่
เอาขมบ่นี่
เอารถอันนี้ก็ตามสบายนะครับ
ใส่ถุงกินนี่
กินนี่ครับ ไก่น้อยกำลัง อากาศไม่ค่อยดีพี่น้องสะลึมสะลือครับ
เฮ็ดได้จัด
ร้านลาบร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ผมกินดิบบ่ได้นะครับพี่น้องตอนนี้ เอาคือว่าไปโรงเรียน คือว่าไปโรงเรียน
วันอาทิตย์
มาที่ไหนมันวันจันทร์น่ะโอ้โหสร้างเว้าเนาะ โอ้ย
ได้กูลง
ร้านสวยครับ ถ้าเฮ็ดใหม่แบบนี้น่าจะอัพค่าขึ้นแท้ๆเลยนี่ ขึ้นบ่นี่ค่าเช่านี่
อุ่นเตี๋ย
น่าจะสั่นแน่ๆครับค่าเช่านี่ ร้านบรรยากาศสวยพี่น้องครับโอ้โหครับพี่น้อง ร้านผู้สาวหมอลำไก่น้อยครับ
แซ่บๆเด้อที่คือ เดี๋ยวพัทยามา
ร้านหมอลำไก่น้อยครับ บรรยากาศดีพี่น้องร่มรื่นดีครับ ผมบ่ค่อยว่างนะครับพี่น้อง ครับบ่
ได้อยากจับเป็นสมาธิเด้อขอเป็น
ครับบ่ถือว่าบ่อันนี้ ครับบ่อันนี้ปานใดครับพี่น้องครับ ครับบรรยากาศก็สวยครับพี่น้องครับ ครับบรรยากาศร้าน ต้องลองเบิ่งอาหารครับพี่น้องมันเป็นแบบไหน ลองเบิ่งอาหารครับพี่น้อง ลองเบิ่งแนวกินครับบรรยากาศโอเคพี่น้อง เป็นตานั่งอยู่ครับ ต้องลองเบิ่งแนวกินนะพี่น้องว่ามันสิเป็นแบบใดครับพี่น้อง ก็ บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ ก็สิเบิ่งในครัวไปล่ะพี่น้องมันแจ๋วๆโพดเนาะ เสียงรบกวนมันหลาย ก็สวยอยู่ครับ สวยอยู่ บรรยากาศครัวครัวมันสะอาดแล้วเลย เป็นร้านอาหารร้านบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้อง เบิ่งครัวครับ มันคือเป็นมั่วๆวะ ครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ก็ถือว่าสะอาดครับไก่น้อยเห็นเพิ่นเปิดหลายมื้อแล้วผมบ่ได้แวะมาครับ ไก่น้อยกำลังยากครับพี่น้องครับ ผมบ่ได้มานะครับโอ้น้ำแข็ง เย็นทุกก้อนพี่น้อง น้ำแข็งเย็นทุกก้อน เอาน้ำตกหมูแล้วเด้อ กินนี่ล่ะเอามาทั้งสองอย่างเลย เดี๋ยวเรามาลองชิมมันครับ บรรยากาศดีโอ้คั่วเลย คั่วเหรอ อ๋อคือว่าย้ายมานอนนี่เลยบ่ ต้องเฝ้าแล้วของหลายวันนี้เนาะ ต้องเฝ้าแล้วของหลายวันนี้โอ้ คือว่า เขียนไปบอกพร้อมให้น้องแล้ว มันมาห่างจากเซเว่นนะ <laughs> ยังขายเกินเซเว่นเลย
มะม่วงนั่งตรงไหนนั่งตรง
นั่งไหนก็นั่งรถผมนั่งเลยผมนั่งรถ
มองผมให้
ขายเกินเซเว่นนะแค่ โอ้ไปไกลเลยเออบุระบุระบุระเรารถเอาผักมา พาไปน้องซิมเบิ่งอาหารพี่น้องมัน หิวข้าว
ร้อยเอ็ดโคตรแซ่บเด้อมันแซ่บธรรมดาเด้อ
โอ้บักม่วงพี่น้อง โอ้นี่โครงการเขาเจ้าสิต่อมาอีกตัวนี้ ม่วงเบาบ่นี่ มาเบิ่งอาหารครับให้พี่น้องเบิ่งอาหารเอา ลาบสุก ต้องรสเด็ดให้แกหน่อยซิมเบิ่งเนาะ ขาดข้าวขาดผักพี่น้อง <coughs> ทุกอย่างขึ้นเมนูพี่น้อง บรรยากาศง่ายๆครับบ้านๆนะมันจะติดหรูพี่น้องเนาะ กินง่ายอยู่ง่ายเด้อพี่น้องเด้อครับผม แกหน่อยมา อุดหนุนเพิ่นนะครับ กินง่ายอยู่ง่าย ร้านลาบญาติหมอลำไก่น้อยนะครับ สภาพผมก็บ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง เบิ่งเอา เดี๋ยวกินมาพี่น้อง ฝากความคิดฮอดถึง FC ครับพี่น้องไก่น้อยสั่งสองอย่างครับ สั่งน้ำตกหมูครับ มันเป็นมัวๆพี่น้องเนาะผมว่า เป็นมัวๆครับ บรรยากาศดีพี่น้อง เอาข้าวมานำ ผักพี่น้องเอา ซิมเบิ่งรสชาติเป็นไง บวงหยังคือเป็นจั่งซี้ พา FC ซิมเบิ่งเอา บ่ถนัดปานใดพี่น้อง เอาพริกมาให้จักหน่อยนะ พริกยังได้ ลองชิมบ้างพี่น้องครับ แซ่บเลยพี่น้อง ผมหิวข้าวบ่ฮู้ มาพี่น้องมากินข้าวครับพี่น้องครับ กินข้าวมาล่ำไก่หน่อย อย่าว่าอ้างนะครับพี่น้อง ของไก่หน่อยมันมีการตัดตอนนะครับ เรียลไทม์เลยนะครับพี่น้อง ครับครับ ผมสั่งมาสองอย่างแล้วครับเนี่ย ของมักหน่อยครับมักผมปรุงหมู อืม เผ็ดน้องเผ็ด อ๋อ สุดยอดพี่น้อง บรรยากาศดีครับสุดท้ายสุดถอดพี่น้องทำอย่างผมนะครับ